กำลังปลดบ่นี่
แม่ฮะ
กำลังปลดพี่น้องกำลังปลดพุ่นกำลังปลดยังจะจะเต็มละ
ด่างเดียวยังบ่ทันหอดใจ
โอ้ ด่างเดียวด่างเดียวเพิ่น โอ้บางไงบางไงอันนี้ลงเลยเรื่องอุ้ยปลาเพียพี่น้อง สองโตเพิ่นได้ ป้าขึ้นป้าขึ้น
เอาไป
ป้าดิโดพี่น้องเลย
เอาไปล่างเอามาทิมใส่กล้องไฟแล้วก็เอาโตปลา
พี่พี่เด้อ
รายการแท้ๆได้แหละ
เด้อพี่น้องเด้ออุ้ย คุณ
ตัวใหญ่ก็ดีนะเนาะ
ย่างตั้งแต่พุ่นเด้อพี่น้องเด้อย่างตั้งแต่ลุ่มพุ่นมีแต่ป่าไหลมาเลยไหลมาเลย นี่ปดเป็นจุ่มเป็นจุ่มอันนั้นด่างเดียวบ่นั่น
เออ
นี่ด่างที่สอง
ด่างที่สอง
โอ้ย บ่ท่านได้ปลดจังดี สบายดีอย่าเอ่ยมาพบกับรายการฮัดปะเบิงคือเก่า ตอนนี้คอยอยู่ที่ เอ่อท่าน้ำ เอ่อแม่น้ำเซขมานเด้อพี่น้องเด้อเอ่อทางหลังนี่เป็น แม่น้ำเซขมาน เออ แต่ว่าท่าบ้านนี่แม่น ท่าบ้านไซสีอ่า ตอนนี้ป้ากำลังขึ้น อ่าคอยคำย่ามแรงเด้อ สิถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่าบรรยากาศแบบนี้นี่บอกเลยว่า อ่าอยู่ในเขตตัวเมืองใหญ่หรือว่า อ่าบ่อนใดที่ เป็นอ่าของเขตพัฒนาแล้วเนี่ยจะบ่ค่อยเห็นอ่าภาพบรรยากาศแบบนี้ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเนาะให้กำลังใจ เพื่อว่าข่อยเองก็สิพยายามเอ่อเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งคือเก่า การว่ากดเข้ามา อ่าเบิ่งคลิปแล้วพี่น้องไปสิพาไปเบิ่งนำกัน ไปไปลงมาทางมันไป
สุยางเต้น่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ มือกล่องน้อยมือกล่องน้อยย่างก่อน <laughs> มือกล่องน้อยย่างก่อน กล่องน้อยย่างก่อนโอ้ ว้ายมีคนเวียดมีคนเวียดคนจีนมาซื้อป้าน้ำบ่เนี่ย
ไล่ช็อตอีแหละยาย
โอ้ยบรรยากาศเป็นเนี่ยพี่น้องเอ้ย ปล่อยคำย่ามแรง ทาบ้านใส่สีเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นคักแล้วเนาะบัดนี้เนาะป้ายังขึ้นนี่ ปลาเพียนปลาเพียนพี่น้องเอ้ยโอ้ย เอ้าปลาเพียนคือว่ามีปลาอันนั้นน้ำปลาหยังอันนั้น
ปลาเพียปลาเพีย
ปลาเพีย มันมันตายแล้วบ่จับได้บ่
ได้ ได้ครับ
ขอจับในเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง อันนี้ลงเลยเด้ออุ้ยปลาเพียพี่น้อง สองโตคนได้ ปลาขึ้นปลาขึ้น อ้าวลงตี บรรยากาศแบบนี้พี่น้องเอ้ย คือเห็นนะสมัยก่อนเนาะ ป้าขึ้นแบบนี้นี่ความอุดมสมบูรณ์พี่น้องสายน้ำซีกะมาน อ่าดิโถมองยังนี่
หาเส้นหาเส้น
หาเส้น สองสองครึ่งเนาะ แม่นบ่ จะถือหรือบ่ สองมาหีบเนาะ นี่เด้อนี่เป็นเพียงบางส่วนพี่น้องสิถ่ายเบิ่งหมดนี่แหละ
ของผู้ชายผู้แห่งลาย
แม่นบ่ นะ <laughs> ป้าดิโถ โอ้ยเนาะ สมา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 อันนั้นผู้หญิงก็ลงมาบ่เนี่ย <laughs> ซอยกันเนาะมันหลายหลาย
ซอยกัน
ป้าดิโถพี่น้องเอ้ยคุณ อุ้ยสิปลดเป็นบ่อันนี้มองยังอันนี้สิบ่ทิมเลยบ่อันนี้
เอาไป
ป้าดิโถพี่น้องเอ้ย
เอาไปล่างเอาไปถิ่มจะกล้องไฟแล้วก็เอาโตปลา
พี่พี่เด้อ
รายการแท้ๆแท้
เด้อพี่น้องเด้ออุ้ย คุณ
ตัวใหญ่ก็ที่นั่นเนาะ จะได้นี่
เด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ
ใกล้ป๊อกใกล้ๆนี่ก็ป๊อกซอยไง
นี่
นี่ก็ป้า
มื้อนี้เนี่ย ต้องได้ซอยกันบ่ซั่นละบ่ไหว เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศค่อยค่ำยามแลง พุ่นเด้อคนเนี่ยบ่แม่นธรรมดาพุ่น
ทางลงมามืดเลย
บรรยากาศแบบนี้พี่น้อง หาเบิ่งได้ยากที่สุด อ่า โดยเฉพาะแม่นอยู่ใน เอ่อยุคปัจจุบันเนี่ยพี่น้องเอ้ย หาเบิ่งภาพแบบนี้นี่ยากสุด ถือถือกับอันนั้นน้ำลงเนาะน้ำบก
น้ำบกแล้วมันถือ มันกำลังมาหอดบางอย่าง มาซอยมาซอยมาเด้อ ว่ามาก่อนจังโยด
ป้ามากก่อน นี่เนี่ยมันใส่น้องเอ้ยมื้อนี้คาดว่าอันนี้นี่เต็มหมดแล้วเนี่ย
บ่พ่อบ่พ่อหน่อยพ่อ
บ่พอ
โอ้ย บ่ได้ดอก กูบ่มีมองสิเอาหอดน้ำเขาสำยืนในทึกโค
คุณพี่น้องเอ้ย
จะซื้อเอาตีข่อยนี่ ว่าได้กินแหละ ไปเด้
ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มี <laughs> เพิ่นเพิ่นยังแข็งแห้งเด้อนี่เด้อกูมองยังได้
เขาจึงมาถ่ายลงเลยนะ
นี่
ได้เดี๋ยวป้า
มีแต่ผู้แข็งแห้ง โอ้ยพี่
พูดไม่ไม่
<laughs>
มีแต่หมอก
เด้เด้มาแล้วมาแล้วนี่ บ่ถือกบ่โอ้ยดินมองใหญ่หลาย
แนวที่กัดกันฉีดยา
โอ้
ถือไฟปลอม
จนว่าอี
นี่เด้อพี่น้องเพิ่นว่าบ่ถือกนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ เออซ้ำนี่เพิ่นว่าบ่ถือก
สำไร
เออ
สำไรพี่น้อย
เออ บ่ถือกเพิ่นว่าซ้ำนี่นี่ <laughs>
มันกระตือเลยเนาะ
เออ
มันถึงไปปอมันว่า
เออถือป้ายปลอม
คนเปอะ
ซ้ำนี่เพิ่นว่าบ่ถือพี่น้อง แน่ปลาซอย ซอยก็มี
แม่ลูกคนไล่ลงหอเทพบ่นะเดี๋ยวป้าลองเหยียบป่ะ
โอ้ยังลงเลยก็มีเนาะ ผู้บ่ใส่เหือก็มี บ่เว้าขี่เป็นสวนๆกันอยู่พี่น้องเอ้ย อู้ รุ่นน้อยๆ <laughs> นี่นี่นี่น้อยๆน้อยๆน้อยๆอ่ะแม่แม่อ่ะแม่บ่ลงน้ำเด้อลูกเด้อ
มีน้อยมีน้อย
นี่เบิ่งน้อยๆไหลมองนี่
บ่หมดจักเถื่อ
บรรยากาศพี่น้อง ปล่อยค่ำยามแลง ฟ้าเกิน <laughs> ผู้ล่างพักก็ล่างเนี่ย บ่ทันเลยลงบ่ได้เอา โอ้
กำลังมาเอาหม้อ
โอ้ ผู้ใหญ่ผู้น้อยพี่น้องเอ้ย เออล่างพักน้ำก็มี ขายมืออื่นบ่แม่
ตลาด
ตลาดนี่ผัก ผักเนี้ยนี่
ผักบัว
ผักตำลึง ผักบัว ฮะ <laughs> โอ้ยอยากงานน้ำเจ้าดิ
เพราะว่าว่าจะวางเองอยู่งาน
คนคนคน จะแม่นหลายแต่อ่อนซ่อนพี่น้องเลย
ว่าจะเอาเองวางงานฟรีบางนะมันเอาเอไป
ผู้ใดมีลูกมีเมียก็มาเมิดเนาะ <laughs>
โอ้บ่พอจีใส่คักกับคัก
ป้า ป้าบ่ทันได้ที่นี่
ยังนี่มีตะกตานี่เด้อ
โอ้ยจะเพิ่นเอาโล่มาแล้วพี่น้องเอ้ย
ดูแฮมาสองอันอ้ายจะนี่เมื่อเอาผุดบ่ทันมาซ้ำ
แน่ เอ้า เด็กขอไปใช่ล่ะ
เอ้า ไปถึงบ่ได้เอ็ด
โอ้อันนี้เด้
ผู้เด้ไปเอาป้าหลายๆผุดเอาละบ่
เออ เอาแล้วเอาแล้วส่วนหนึ่ง
อย่าเอ้ยพ่อแม่
คนหลายน้อยๆก็มี นี่ เพิ่นบอกเพิ่นก็เป็น เก็บขาวมองเป็นคือกันได้นี่ เออพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ
เดียวนี่เนาะ
ม่วนดีเด้อนี่เพิ่นว่าซ้ำบุญผู้ใดนี่
เอาแม่จะยางเอาลูก
เอ๊ะทุกวันเลยค่ะ
เอานี่ไรหม้อ
นี่
ยังไงนั่งที่ได้ไม่ไง
<laughs> โอ้ยมื้อนี้นี่จุดสิบ่อยากป้าเนาะมื้อนี้เนาะ
เออบ่อยากแล้วอย่าเอ้ย
เออ
มันมาแล้วนี่
โอ้ยพุ่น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 
เอาตีหน่อย อันนี้ที่สองสามตัว
อ่าดิโถ
อ้าว
ได้จะกระทุงละปาก
ช่างฝ่าลองเดียว
บ่อาบได้ลูกเปื้อน
น้องเดียว
เออ
อาบจุ่มหนึ่ง
กำลังปลดบ่นี่
แม่นฮะ
กำลังปลดพี่น้องกำลังปลดพุ่นกำลังปลดยังจะจะเต็มล่ะ
มอง
ด่างเดียวยังบ่ทันหอดใจ
โอ้ ด่างเดียวด่างเดียวเพิ่น ตัวบางไงบางไงพี่น้องเอ้ย พุ่น มื้อนี้นี่ มีเวียกงานหนักมื้อนี้ฮอดค่ำฮอดมืดพุ่นแหละ
แจ้ง
เออ
อยาก ลงมา
ตามตามเคยนี่มันขึ้นด้นบ่
โดนแล้ว
ฮะ
คืนยังบ่หมด
สองมื้อสองคืนพุ่น โอ้ คือว่าชีวิตง่ายๆบ่แม่นได้เนาะ
อื่นยังมือสิ อันป้าขึ้นหัวคำสิมื้ออื่นยังถืออีก
โอ้
สองสามมื้ออื่นอยู่ตลาดเหยียบลม
<laughs>
โลสามพันบ่จัก
เก้เก้กันขนาดนั้นเนาะ
ป้านี่โลสามพัน
ปลาเพียนน่ะมันมันอันนั้นเนาะ
เออบ่มี ป้าเปียนี่สามสิบ
เจ็ดสิบ ไก่
โอ้ พี่น้องเอ้ยพุ่น ย่าง ย่างตั้งแต่ พุ่นเด้อพี่น้องเด้อย่างตั้งแต่ลุ่มพุ่นมีแต่ป่าไหลมาเลยไหลมาเลย นี่ปดเป็นจุ่มเป็นจุ่ม
นี่ละป้า
นี่
อืม
โอ้ยได้คู่คนพี่น้อง
มีแต่ป้าม่อง อ่าสามเส้นเครื่อง มีป้าซอย มีป้าเพียน มีป้าปากหลายขนาด ไปบ่ได้มาเห็นโอ้ยเป็นตนาสนใจเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแน่
ทางอัตตปือเด้อพี่น้องนี่นะ
เอออัตตปื้อแล้วนี่
ท่าหยังนี่ท่าหยังนี่
ทาใส่สี
ท่าใส่สี
เออทาเหือใส่สี
บัดแม่น้ำนี่ได้เอานี่
น้ำเสกมาน
น้ำเสกมานเด้อพี่น้องเด้อ
อืมมันขึ้นมาโอ้ยวางแรงนี่นะสามโมงนี่ป้ามาถือ
มันขึ้นมาจะใส่เบี้ย
มันละมากแต่น้ำของคุณแหละเนาะ
อืม งวดที่เท่าไรเลยเนี่ยอ้าวผลมานี่บ้านเฮานะ
โอ้ มันเป็นงวดที่ ที่สี่ที่ห้าพุ่นแหละยังอีกมืออันเมิดมือ
โอ้คันขืนยามแรงจังซี่นี่มื้อแรงยังมีได้เนาะ
ยังมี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 ตลอดแรงพุ่นละ แต่ว่าเพิ่นสินอนหรือบ่หักเพิ่นสิขึ้นไปเลยนี่ละ
เออ
เก็บข่าวเก็บข่าวลูกเก็บข่าวกระคองนี่ปวดหัวเอา
เออ อืม
เด้อพี่น้อง
ที่เงินเบิ่ง
อุ้ย
เก็บข่าวกระคองนี่ ป้า ได้นะ
ฮะ มีหยังนี่ซื้อบ่นี่
ซื้อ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 อายซื้อ
เท่าไดนี่
เจ็ดสิบพัน
เจ็ดสิบพัน
โลหนึ่งบ่
โลหนึ่ง
โลสอง
โลสอง เจ็ดสิบพันเด้อพี่น้องซื้ออยู่นี่
โอ้พิตาซื้อพิตาคักอยู่เนาะ
โตบักไงบักไง เออ ซื้อกับทาเจ็ดสิบพันพี่น้อง
ไม่หลุดลวด
นี่ ใหม่ๆยังดีนตวดๆอยู่
สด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 โลดอันน้ำใส่ก่อนมันสิเน่า
โอ้ยบ่แม่นไข่เต็มท้องบ่
เออใครแน่เพียวแน่ตัวผูแน่ตัวแม่แน่ ผู้ชายก็สดขนาด
<laughs>
ผู้ชายก็ท้องสดแล้วพี่น้องเนาะ ท้องสดสดสดจริง โดดประทัน ๆหัวติด
เจ้าดิขายบ่
เอาไว้เห็ดปลาแดกเอาไว้เห็ดปลาแดก
<laughs> วิทย์ละบ่นี่วิทย์ละบ่
ป้านี่มันยังหลาย
มือแรงสิลงบ่
มือแรกนี่ลง
มือแรงลงเองเพิ่นว่า
มือแรกมันยังสิลงอยู่
เด้อพี่น้องเอ้ย
ตาได้ยานาบไดิแตง
วิทย์แล้วมันบ่นี่ วิทย์แล้วเด้อ
มื้อแรกเฮ็ดก้อยเพิ่นว่า
มันนอนพักผ่อนป้ายังพักผ่อนมันบ่ทันขึ้น
ป้าพักผ่อนบ่ทันคืน
ป้าขึ้นไปก็ได้
จะเต็มเหือจะเต็มเหือพี่น้องเอ้ย
เอาไอ้ดาว เห็นไหมหันเอาเรือเอาไปได้จะไปไหนได้
เป็นตาจับเนาะ
เอาแม่จะปีกหันเอาแม่ เอาแม่เอาสำกินหัน
วิทย์แล้ววิทย์แล้ว
เอาไรบ่ให้ได้
กันนะบ่
พุ่นคนความร้ายมื้อนี้ ซื้อบ่นี่ โลเท่าไรนี่โลเท่าไร แน่ โลหาหกสิบ
ก็เลยว่าวนเมื่อวนไม่ไงอีกบาทเอ้ย
ปลาซอยที่หาหกสิบนี่
คนกัน บ่แล้วปลาซอยมันสิได้ปลาซอยโลแปดสิบ
คนกัน ปลาซอยโลแปดสิบป้านี่โลเท่าไร
โลห้าสิบ
โลห้าสิบ คือว่าโลสามสิบ เอาเขาเฮ็ดปลาแดกได้ป่าเนี่ย อุ้ยน้องเอ้ยเอาซ่อน ปุ่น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 
ยื่นในโคมแต่จะลงเลย
เนี่ยจะขายหกสิบบ่
ปุ่น
เออ
อุ้ยน้องเอ้ย
เขาขายห้าสิบ เขาบ่ขายหกสิบขายห้าสิบก็ยามา
อุ้ยเอาซ่อนพี่น้อง เนี่ยความอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย สายเสกมัน คอยคำย่ามแรง เด้อพี่น้องเด้อ เออ เบิ่งเอาน้ำคลิปนั่นแหละความอุดมสมบูรณ์พี่น้อง เออแต่ว่ามาถึงปัจจุบันเนี่ยโอ้ยเพิ่นว่า วิทย์แล้วป้าวิทย์แล้ว
บ่แม่นวิทย์หลังน้ำบก
น้ำบกบ่
เออ
มันบ่ถือบ่
บ่ถือเมืองขาด เวียดอัดน้ำไว้เวียดอัดน้ำไว้โทรบอกเวียดเปิดน้ำมาให้แด้เอาป้าคืนนี้
แต่ว่าเอ่อมันบ่วิทย์ดอกอ่าเพิ่นว่าตามตามหมอเพิ่นเคยเด้เออเพิ่นเป็นหมอป้าเด้ เพิ่นว่าบ่วิทย์ แต่ว่าน้ำนี่มันบกมันบกแล้วไหลบ่ได้พี่น้อง อ่าไหลบ่ได้แล้วก็บ่ถือ สำหรับคลิปนี้พี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่ง ขอความกรุณาเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์นะ
เพิ่นให้เงินหลายๆเด้
เออโอ้ยอันนั้นได้เงินน้ำเพิ่นก็ดีนะพี่น้อง <laughs> นะ เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ข่อยเองก็สิลาไปก่อนเนาะเอาไว้พอกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ดาว เด้อ
อ่า เออสิเห็นคลิปอันไหนก็อย่าลืมสนับสนุนกันได้พี่น้อง
มือก็ได้
อ่าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย พอกันคลิปใหม่เด้อพี่น้อง